สวัสดีค่ะ ชีวิตเลือกได้สไตล์ปราณ วันนี้ก็มาพบกันอีกนะคะ วันนี้นะคะปราณก็ยังอยู่ในช่วงของภัยในอนาคตที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้สำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องของภัยจากอาพาธหรือว่าความเจ็บป่วย ซึ่งตรงกับณเวลานี้พอดีเลยนะคะ เมื่อเรายังหนุ่มอยู่ยังสาวอยู่นะคะ ยังแข็งแรงอยู่ ร่างกายก็ยังอบอุ่นนะคะ ร่างกายก็ไม่ร้อนเกินไป ไม่เย็นเกินไปนะคะ ยังสุขสบายดีอยู่นะคะ เมื่อมีคนมาบอกว่าให้ปฏิบัติความเพียร เราอาจจะไม่ทำ เพราะเราคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะทำ แต่คิดดูนะคะ อยู่ดีๆ โคโรนาไวรัสก็เกิดขึ้น นี่เป็นมหันตภัย ภัยที่เราไม่สามารถจะไปควบคุมได้ เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดโคโรนา แต่เมื่อเกิดแล้วนะคะ ถ้าเราเกิดติดโคโรนาไวรัส แล้วณเวลานั้นเรามีกระจิตกระใจที่จะมาปฏิบัติความเพียร ถามว่าทันไหมคะ ไม่ทันนะคะ เมื่อเราเจ็บป่วยนะคะ ร่างกายของเราก็ไม่เอื้ออำนวยที่จะให้เรามานั่งปฏิบัตินะคะ มานั่งศึกษาธรรมะ มาคิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ จะอยู่ในที่ใดเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุข เพราะถูกภัยแห่งความเจ็บป่วยครอบงำนะคะ แล้วก็ร่างกายก็ไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่ ไม่น่าพอใจ จะใช้ชีวิตแบบเดิมก็ไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อภัยยังไม่มาถึงเราต้องรีบปฏิบัติความเพียรนะคะ เพื่อตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ มีอะไรที่เราต้องทำก็รีบทำให้เสร็จนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ภัยมาหรือเราประสบกับภัยนั้นเราเกิดอาพาธนะคะ จากโรคร้ายเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะผัดผ่อนได้อีกต่อไปนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ changeforlife เปลี่ยนวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะ กดติดตามกันเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข้อคิดดีๆจากปราณนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ